สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงเศษๆบ่ายโมงแถวๆนี้ อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ ทางลอดใต้สะพานนะ ที่นี่โรงเรียนพิทักษ์ภูเบศรนะ มีทางลอดใต้สะพานแล้วก็มาทาง ตอนนี้ครับอันนี้บ้านสวนผัก ชุมชนสวนผักใต้นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นไปบ้าน บ้านบ้านเพิ่มนะครับ ครับมาดู ข้างหลังผมนู่นคือสถานีรถไฟโนนสูงนะครับ เราไปดูกันชัดๆหน่อยครับ ฝั่งนู้นครับ ผมวนให้ดูก่อนนะครับ สถานีรถไฟนะครับ สูง น้ำก็เออยังไม่เท่าครั้ง ปีที่แล้วนะครับ ช่วงเดือนเดียวกันเลยครับเนี่ยกันยาตุลาคมกันเนี่ย ในชุมชนสวนผักต้นไม้สูงๆนี่ทาง ทางซับทางลงทางหลีก นะครับในทางลอด นะครับก็เออรถวิ่งไม่ได้นะครับ วันที่ห้าตุลาคมหกห้า ประมาณเที่ยงเศษๆนะครับ อันนี้ก็ข้ามทางรถไฟมาก็เป็น เอ่อ เดี๋ยวทางนี้ก่อนนะครับทางเพิ่งไปนู่นไป ทางไปกศนนะครับทาง นู่นกับทางข้าม ทางสะพานสูงนะข้ามทางรถไฟอีกจุดหนึ่ง ซ้ายมือก็ไปทางขามสะแกแสงนะครับ ขวามือไปทางบ้านบัวนะครับก็มาจบสนิทได้ แต่นี่ทางน้ำเริ่มเอ่อฝั่งนู้นก็เริ่มเอ่อนะครับ พอลำเชียงไกรมันรอดนะมันข้ามเนี่ย ทางมือผมครับ ข้ามไปฝั่งนี้ ก็ไปลง อะไรนะ ฝ่ายมันบัวเนาะ ไปออกปีไม้เสร็จเนี่ย นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็คือเป็นทาง ทางลอดที่ออกมาครับน้ำก็เอ่อเต็มครับ บางเห็นเอ่อมาตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มประมาณเนาะ แล้วก็ ก็ยังไม่ ยังไม่ไม่มากเท่าไหร่ ถามความลำบากก็อาจจะมีบ้างนะเนาะ มีเลยแหละ จะมากจะหน่อยขึ้นอยู่กับ บ้านตั้งกันตั้งมาเรือนของของผู้ของ ประชาชนนะครับราษฎร โอเคครับ ก็มารีวิว สรุปว่า สรุปว่าด้านหลังของผม บ้านสวนผัก ทางไปบ้านสวนผัก ครับลอดใต้สะพานไปไม่ได้นะครับ นี่คือบทสรุป <laughs> ครับก็รีวิวพี่น้องมาเราดูนะครับ ครับ ผมก็คาดว่าคงไม่หลายวันเนาะ คาดว่า เหมือนปีที่แล้ว แต่บ้านเราปีนี้อาจจะมันระบายไปทาง ทาง ทางจักราชทางเมืองเขาจักราชเขามีไม้ซะมากตอนนี้เป็นนั่งอยู่ชุมพวงหลาย ครับก็เห็นใจทุกท่านนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ ปลอดภัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ